อยากลดน้ำหนักให้ได้ผลดีนะครับ ต้องดื่มน้ำกี่ลิตรต่อวันนะครับ วันนี้มีคำตอบมาให้นะครับ กดติดตามหัวใจกันไว้จะได้ไม่พลาดสาระสุขภาพดีๆนะครับ เดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังนะ บอกก่อนไว้เลยนะครับว่าปกติน้ำนะครับจะมีความสัมพันธ์ต่อสุขภาพมากนะครับ ไม่ใช่เฉพาะคนที่ลดน้ำหนักนะ เพราะร่างกายของมนุษย์ทั่วไปนะครับต้องการใช้น้ำนะครับเป็นส่วนประกอบหลักของร่างกายเนี่ย 6 ถึง 70% เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นทุกคนที่อยากมีสุขภาพดีสุขภาพแข็งแรงครับต้องดื่มน้ำให้เพียงพอต่อร่างกายที่ต้องการในแต่ละวันครับและคนลดน้ำหนักก็ยิ่งต้องทานเพิ่มมากกว่าปกติอีก เพราะฉะนั้นก่อนจะทานก่อนจะดื่มน้ำนะครับ เราต้องมารู้ก่อนว่าร่างกายเราเนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับที่ทำให้เราต้องสูญเสียน้ำเพราะปกตินะครับในแต่ละวันเนี่ยร่างกายเราเนี่ยสูญเสียน้ำจากเหงื่อจากอุจจาระปัสสาวะ ถ้าคนออกกำลังกายก็จะเสียออกจากเหงื่อออกกำลังกายเพิ่มมากขึ้นกว่าปกติอีก เพราะฉะนั้นวิธีคำนวณง่ายๆสุดนะครับ ก็คือเอาน้ำหนักตัวตั้ง แล้วเอา 43 เนี่ยคูณเข้าไปเลย เราจะได้จำนวนลิตรออกมานะครับสำหรับที่ในการดื่มน้ำขั้นต่ำในแต่ละวัน เช่น ถ้าเราหนัก 70 กิโลกรัมคูณด้วย 43 อย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะได้น้ำขั้นต่ำเนี่ยประมาณสัก 3 ลิตรต่อวัน ประมาณนี้ลองไปคำนวณดูนะครับ เพื่อสุขภาพนะครับ ดื่มน้ำให้พอนะครับ ลดน้ำหนัก